การทำของให้ตรงสายของตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นการเพิ่ม damage ให้แบบเห็นผลชัดนะครับ แล้วก็แรงแน่นอน ในคลิปนี้ก็จะมาเจาะลึกทุกรายละเอียดเลยเกี่ยวกับ status ตัวละคร แล้วก็การทำของแล้วก็การทำวงจรนะครับยังไงก็จะรับชมก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเกิดว่าใครอยากจะมองหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำ TGS TERMGAMESHOP ร้านเติมเกมราคาดี เติมถูกเติมไวไม่ต้องรอนานบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้องที่ TGS TERMGAMESHOP เท่านั้นนะครับอย่าลืมบอกมาจากช่อง iFriend ด้วยนะเผื่อได้โปรดีๆนะครับ ก่อนที่เราจะมาทำตัวละครกันเนี่ยเราควรที่จะรู้ก่อนนะครับว่า status แต่ละค่าเนี่ยมันให้อะไรบ้าง กดที่ เอฟ สี่ หรือว่าหน้าตัวละครนะครับเข้ามาที่ตรงอุปกรณ์แล้วก็ status ต่างๆเนี่ยเราสามารถจิ้มดูได้เลย แล้วมันจะบอกว่าแต่ละอย่างให้อะไรบ้างนะครับ พลังนะครับพลังกับปัญญาเนี่ยจะเป็น stat หลักของสายกายแล้วก็สายเวท ผมเล่นเคียวมันเป็นกายภาพเนาะผมก็จะต้องหาเป็นพวกค่าพลังนะครับมันก็จะให้เป็นค่าพลังโจมตีกายภาพแบบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะให้เป็นแบบเซว่าตัวเลขเนี่ยหารสิบนะครับแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์เลยสามสี่แปดสอง ก็คือ สามร้อยสี่สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัญญาก็จะเป็นของสายเวทเนาะ ส่วนว่องไวอันนี้จะให้ป้องกันกายภาพ แล้วก็ให้อัตรา critical นะครับของกายภาพนะครับ เปอร์เซ็นต์อัตรา critical ก็เซง่ายประมาณตัวเลขหาร หนึ่งร้อย แล้วก็ลบลงมาอีกนิดนึงนะครับ คือมันจะหารประมาณ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก แต่คือก็ควรรู้ไว้ว่าว่องไวเนี่ยมันได้ critical ด้วยนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นสายเวทก็จะเป็นจิตวิญญาณนะครับได้อัตรา critical เวทแต่ว่าจะได้เป็นป้องกันเวทแทน ส่วนร่างกายอันนี้ก็จะหาร สิบ แล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าจะเป็นการเพิ่ม เอช พี โดยตรง ต่อมาพวก status ต่างๆ พวกนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับโจมตีกายโจมตีเวทอะไรพวกนี้ก็ลองจิ้มจิ้มดูนะครับอันนี้พวกนี้เนี่ยเราจะทำมาจากในอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับมันจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากนะครับต่อมา status ธาตุนะครับ status ธาตุเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นตีบวก status ธาตุต่างๆนะครับเราจะสามารถทำ damage status ธาตุนั้นๆได้เพิ่มขึ้นบวกเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับซึ่งการทำ damage ธาตุเนี่ยจะเป็นหนึ่งในการเพิ่ม damage ของตัวละครของเราที่ผมจะแนะนำนะครับเพราะว่า damage ธาตุที่มันบอกเนี่ยมันจะสามารถเพิ่ม damage โดยตรงเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ให้เลยนะครับแบบตรงๆโง่ๆเป็นเหมือน Final Damage หรือว่า damage สุดท้ายในการคูณเข้าไปปกติเลยนะครับถามว่าทำไมเราไม่ไปทำพวกคีคี damage ล่ะไอ้พวกนี้มันก็ดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตีติด critical แล้วเราจะได้ damage critical แรงขึ้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ปกติเหมือนกันแต่ว่ามันน่าจะไปหักลบอะไรด้วย แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเราแบบไม่เคยทำธาตุมาก่อน อย่างตัวเคียวเนี่ยมันเป็นตัวอาชีพที่ไร้ธาตุนะครับ skill ต่างๆ จะไม่ได้มีธาตุเลย แต่ว่าเราเคลือบธาตุเปลี่ยนธาตุให้ตัวเอง แล้วเราก็ได้ damage เพิ่มขึ้นตาม status damage ธาตุที่เรามีเลย damage ที่เพิ่มขึ้นมามันก็เป็น damage ที่เพิ่มจากศูนย์เป็น ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ get ใช่ไหมเป็นเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะครับไม่เคยมีผลในตัวละครเรามาก่อนเลย แล้วเราก็ไปใส่ให้มันมีนะครับซึ่งผมลองดูแล้วเนี่ย status น้ำแข็งผม ห้าสิบเอ็ดจุดหก นะครับมันจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์พอลองหารดูนะครับหนึ่ง status ธาตุเนี่ยมันจะให้ damage ประมาณ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้ผมจะลองไปเทียบกับคนที่มีค่า status สูงๆแล้วกันนะครับพวกที่อยู่top top เซิร์ฟเนาะอ่ะคนนี้เขาเล่นเป็นธาตุไฟนะฮะเพียวเล่นเป็นธาตุไฟ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปด ให้ damage ธาตุ ห้าสิบเก้า จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ พอลองหารดูนะครับ ก็เท่ากับว่าหนึ่ง damage ไฟเนี่ยมันจะทำ damage เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่ห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ผมมานั่งหารอย่างนี้แล้วก็ดูตัวเลขเนี่ยเพราะผมกลัวว่าพอเราทำค่าสูงๆขึ้นไปเนี่ยมันจะแบบได้เปอร์เซ็นต์ damage ที่น้อยลงนะครับ แต่ว่าอันนี้มันก็น้อยลงนะ แต่น้อยลงแค่หลักทศนิยมสามตำแหน่งอะ ศูนย์จุดสี่ห้าห้า เป็น ศูนย์จุดสี่ห้าสี่ นะครับ status ธาตุก็เลยเป็นสิ่งที่น่าทำน่าสนใจนะครับ เพราะว่าเพิ่ม damage ได้ดีมากอ่าเผื่อว่าเราจะไม่เห็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผม test ให้ดูเลยละกัน ผมไปซื้อพวกตราธาตุมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวตราธาตุน้ำแข็งนะครับ เพราะอย่างที่เห็นคือ stat ในตัวผมเนี่ยน้ำแข็งมันเยอะที่สุดนะครับ ก็เลยไปหานี่มาแล้วมันถูกด้วย ก็เดี๋ยวจะ test damage แค่ตีธรรมดาละกันนะครับ เป็นแบบไร้ธาตุกับเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเอาเป็นแบบไร้ธาตุก่อนละกันตีครั้งแรกนะครับ สองห้าห้าเจ็ดศูนย์ แบบ critical นะครับถ้าไม่คีหนึ่งสามสองเจ็ดหกเนาะ แล้วต่อมาเดี๋ยวผมจะไปใส่ตาที่อาวุธก่อนนะครับ เชื่อแล้วผมต้องใส่ตาเตรียมพร้อมไหมเปล่าวะหรือว่าเราใส่ทับไปเลยดีกว่า ใส่ทับไปเลยละกันเนาะยังไงแล้วก็เอาไปตีบอสอยู่แล้วนะครับ ไม่ค่อยได้ตีคนเท่าไหร่หรอก ตอนนี้ status โจมตีน้ำแข็งของผมมี ห้าสิบเจ็ดจุดหก นะครับ มันจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบหกจุดสอง นะครับเดี๋ยวลองไป test damage ดูกันว่ามันจะแรงขึ้นขนาดไหนนะครับอ่ะอันนี้จะเป็นตีธรรมดาเนาะเลขเปลี่ยนด้วยเห็นไหมสีเปลี่ยนเป็นสีฟ้าด้วยนะครับ อันนี้คีเป็น สามศูนย์เก้าสองสี่ นะครับ แล้วก็ธรรมดาไม่คีหนึ่งหกเจ็ดห้าสอง โอเค damage ที่เป็นเลข critical ใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ผมใส่ตราที่มันเป็นบวก crit damage ไปนะครับ เพิ่งถอดออกทำให้ damage มันก็จะไม่ได้เริ่มจากศูนย์แล้วก็เปลี่ยนเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูเลขที่ไม่ crit อย่างเดียวแล้วกันนะครับ จาก หนึ่งสามสองเจ็ดหก นะครับ กลายเป็น หนึ่งหกเจ็ดห้าสอง นะครับ damage เนี่ยเพิ่มมามากกว่า ยี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ อีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า หนึ่งสามสองเจ็ดหก มาคูณกับ ยี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะกลายเป็น หนึ่งหกเจ็ดห้าสี่ มันน่าจะมีทศนิยมเยอะแยะนะครับทำให้เลขมันแกว่งนิดนึง แต่ก็มันเป็น Final Damage เลยนะครับ อันนี้คือความหมายของ Final Damage เนาะก็คือเลขเท่าไหร่ในตอนสุดท้ายคูณเปอร์เซ็นต์เข้าไปก็จะกลายเป็น damage อีกอันหนึ่งไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการทำ damage ธาตุเนี่ยจะส่งผลได้ดีกับตัวละครของเรามากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่อ่ะแล้วเราจะหาธาตุจากไหนนะครับ อย่างแรกเลยที่เราต้องเช็คนะครับ เราดูที่อาชีพก่อน บางอาชีพเนี่ยมันจะมีธาตุอยู่แล้วนะครับ กดมาที่ข้อมูลตัวละครก็ได้แล้วก็กดซ้ายล่างนะครับ ตรงสมุดตรงนี้เนี่ยมันจะบอกนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเป็น Warlock มันก็จะบอกว่าเป็น damage เวทแล้วก็เป็น status มืดนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าอาชีพนั้นอ่ะมันจะโจมตีเป็นธาตุมืด หรือว่าเราจะไปดูที่ tag skill ก็ได้นะครับ tag skill ขวาบนเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ได้มีบอกอะไรก็คือไร้ธาตุนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบางอาชีพที่แบบอ่ะ Warlock ก็ได้ Warlock เนี่ยมันจะมี tag status มืดแทบจะทุก skill เลยนะครับ น่าจะทุก skill เลย ก็แปลว่าอาชีพนั้นน่ะเป็น damage ธาตุนั้นๆนะครับ เราก็ไปทำ damage ธาตุนั้นๆให้เยอะๆ ตัวละครเราก็จะแรงนะครับ ส่วนอาชีพที่ไร้ธาตุแบบผมนะครับ ก็จะมี สอง ทางเลือกในการทำให้การโจมตีกลายเป็นธาตุ อย่างแรกก็คือให้ยัดตราแบบที่ผมทำเมื่อกี้นะครับ ตราที่อาวุธที่เป็นสีทองของบอสเนี่ยมันจะมี status ธาตุต่างๆนะครับ ซึ่งหาดูได้ในตลาดนะ แล้วก็ลองไปซื้อมาดูนะครับ แต่ว่าอยากจะให้ระวังตรงที่ว่าเราเป็นไร้ธาตุเนี่ยมันแปลว่าเราจะสามารถทำธาตุอะไรก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นควรทำธาตุที่ มันมีค่าสูงสุดในตัวละครเรานะครับอาจจะใช้ในการบวกวงจรก่อนก็ได้อะถ้าเกิดว่าวงจรแบบของผมอย่างเงี้ยตอนแรกที่ผมเลือกเป็นน้ำแข็งนะครับเพราะว่าวงจรอันนี้มันได้พวกร่างกายว่องไวพลังได้ตีบวกน้ำแข็งมาเยอะนะครับรู้สึกว่าจะมีสักสองหรือสามชิ้นนี่แหละที่มันมี status น้ำแข็งนะครับผมก็เลยโอเคเดี๋ยวเลือกธาตุน้ำแข็งละกันสองก็คือเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอาชีพหน้าที่มันเป็นของสาย Puppeteer เนี่ยเห็น skill แล้วมันน่าจะเป็น skill ของธาตุน้ำแข็งนะครับสมมติว่าถ้าเราย้ายอาชีพไปเล่นอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถทำของต่อกันได้เนาะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับบางคนอาจจะมีไฟเยอะตีบวกลงมืดเยอะก็ไปเล่นธาตุนั้นๆได้ไม่ผิดนะครับแต่สำคัญก็คือเราจะต้องมีตราอยู่ในนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ยัดตราลงไปในอาวุธเนี่ยการโจมตีของเราก็จะกลายเป็นไร้ธาตุเสมอนะครับหรือว่าอย่างที่สองนะครับแต่อันนี้ไม่ค่อยได้นำเท่าไหร่ก็คือการกินอาหารหรือว่าใช้ยานะครับอาหารเนี่ยมันจะมีในอีเวนต์สมาคมการค้านะครับแล้วก็อาหารสีชมพูเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสี่ธาตุเลยอันนี้จะเป็นธาตุไฟฟ้าอันนี้จะเป็นธาตุมืดอันนี้ธาตุน้ำแข็งนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นธาตุไฟแล้วก็ได้ damage ธาตุนั้นๆเพิ่มขึ้นยี่สิบสองหน่วยต่อเนื่องสามสิบนาทีด้วยแต่ว่ามันมีให้ซื้อจำกัดนะครับต่อสัปดาห์ก็อาจจะซื้อดองไว้ก็ได้นะครับเพราะยังไงคนที่มีตราเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นอาหารนะก็ควรที่จะกินด้วยเพราะว่ามันได้ status โจมตีเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีเรื่องอาหารเนี่ยมันจะมียาตัวนี้ด้วยเนี่ยยาตัวนี้นะครับที่อยู่จากกล่องเนี่ยมันจะแค่เปลี่ยนธาตุตัวเองนะครับเป็น status นั้นๆเวลาหนึ่งชั่วโมงแต่ที่ผมไม่ค่อยได้นำให้มากดตรงนี้แล้วก็ให้หาตรามาใส่อาวุธแทนนะเพราะว่าทุกครั้งที่เรากดอันนี้ใช่ไหมครับมันจะส่งผลแค่ตอนที่เราต่อสู้หรือว่าเข้าไปเล่นใน gameplay ผจญภัยนั้นๆเท่านั้นนะครับตอนที่อยู่ในเมืองเนี้ยเราไม่สามารถกินได้นะครับเพราะว่าเราจะต้องไปติดตั้งไอ้พวกยาพวกเนี้ยอยู่ในช่องยาปกติแล้วก็กินตอนที่เข้าโหมดนั้นไปแล้วนะครับสมมุติเราไปลงแบบหมากรุกอย่างเงี้ยอ่ะเราก็จบหนึ่งด่านก็กินยาหนึ่งอันพอออกจากหมากรุกอันนั้นปุ๊บยาก็หายไปนะครับถ้าเกิดลงรอบสองก็ต้องกินสองรอบอะไรประมาณนั้นมันจะเปลืองกว่าเพราะฉะนั้นก็ให้เราเข้ามาที่ตลาดกดที่ตรานะครับหาตราสีทองแล้วก็หาธาตุที่เราอยากจะเล่นแล้วก็ดูว่าอันไหนมีขายบ้างอย่างของผมจะซื้ออันนี้มาตอนนั้นผมซื้อมาประมาณเจ็ดล้านนะครับของตัวน้ำแข็งนะอันนี้ผมก็จะเนี่ยได้รับโจมตี status ธาตุน้ำแข็งก็คือทำให้อาวุธเรากลายเป็นธาตุน้ำแข็งไปเลยถ้าเกิดว่าไปใส่เป็นตัวตาแกนจักรกลก็จะได้เป็นไฟฟ้านะครับอยู่ที่ว่าเรามี status ธาตุอันนั้นเยอะหรือเปล่าเราก็เล่นตามนั้นนะครับแค่นี้ทุกๆอาชีพก็จะสามารถมีการโจมตีธาตุแล้วก็ได้ Final Damage เพิ่มขึ้นตาม status ธาตุที่เรามีในตัวเลยนะครับส่วนอาชีพที่เลือกได้หลายธาตุก็อันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าจะไป main ธาตุไหนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น status ธาตุเนี่ยมันจะมีในส่วนของต้านทานด้วยนะครับซึ่งก็การ convert เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะคิดเท่ากันกับตัว status ที่เป็น damage เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปเล่นในพวก พี วี พี ที่มันนับของเนี่ยคนที่เขาทำต้านทานมาเยอะเนี่ย damage มันก็จะเบาลงได้นะครับอันนี้ก็ลองไปชั่งน้ำหนักกันดูนะแต่ว่า พี วี อี เนี่ยผมยังไม่รู้ว่ามอนหรือบอสมันมีต้านธาตุเยอะขนาดไหนแต่เท่าที่ลองก็ตีแรงขึ้นเยอะอยู่นะครับต้องรอดู patch อนาคตอีกทีหนึ่งเนาะ อ่ะสุดท้ายละก็จะเป็นในเรื่องของการทำวงจรนะครับ อันนี้เนี่ยเราจะสามารถสุ่มได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นอย่างอื่นอย่างเช่นพวกอุปกรณ์ในการตีบวก หรือว่าการหาเซตนู้นเซตนี้มาเนี่ย stat มันก็จะ fix นะครับ ตีบวกไปเยอะๆมันก็ fix อีก ไม่ได้มีแบบว่าสามารถเลือกได้นะครับ วงจรเนี่ยน่าจะเลือกได้มากที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่าในความหมายของการเลือกก็คือมันต้องสุ่มนะ ในแต่ละชิ้นส่วนนะครับ ฝั่งขวา สี่ อันจะเป็นกุญแจที่มันจะล็อก stat หลักเป็นพลังโจมตีให้นะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะมี สอง อันที่ stat fix ก็คืออันนี้ เอช พี พื้นฐานนะครับ สอง ชิ้นที่เสื้อกับกางเกง แล้วก็อีก สาม ชิ้น ตัวถุงมือแล้วก็ตัวรองเท้าเนี่ยจะเป็น status สุ่มนะครับอ่ะฝั่งขวาก่อนนะครับ อันนี้ออฟที่เราจะมองหาคือจะเป็นตัวออฟรองเนาะทุกๆการตีบวกสองนะครับมันก็จะปลดล็อกออฟรองหนึ่งช่องนะครับถ้าเกิดว่าปลดล็อกครบสี่ปุ๊บอัพอีกสองเวลเนี่ยมันก็จะไปเสริมพลังแบบสุ่มให้ว่ามันจะไปลงช่องไหน อันนี้ทุกคนน่าจะคุ้นๆกันอยู่นะครับคนที่แบบเคยเล่นเกมประเภทแบบ turn-based หรือว่าอะไรที่มันต้องมานั่งตีบวกหาออฟรองอะหา speed อะอืมซึ่งในออฟรองนะครับ priority ที่ผมจะหาก็คืออัตรา critical นะครับสายกายหรือสายเวทก็แล้วแต่ตัวเรา แล้วก็ damage critical status ธาตุนะครับ ส่วนอันที่สี่เนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้พวกแบบพลังก็ได้นะครับ พลังหรือว่าปัญญาเนาะที่เป็น status หลักของเรานะครับ ว่องไวนะครับ เพราะว่าว่องไวเนี่ยมันจะได้ cri เพิ่มอีกนิดนึง แต่ว่ามันจะให้น้อยกว่าอัตรา critical โดยตรง โอเค ถ้าเกิดว่าหาพวก critical ตรงๆไม่ได้แล้วมันได้ว่องไวมาแทน แต่ว่าอีก สอง อันมันมีต้องใช้งานแบบผมอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ผมมองว่าสัก สอง ใน สี่ หรือ สาม ใน สี่ก็ใช้งานได้แหละ แล้วก็อัพไปนะครับ ภาวนาให้มันลงอันที่ใช้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าได้ status ครบ สี่ อันเลยก็โอเคนะครับ โอเคเนาะ cri cri dam ธาตุนะครับสามอันที่ต้องแบบอยากจะหาทุกอันทุกช่องที่มีให้ได้นะครับ ส่วนอีกอันนึงก็เฟกเลยนะครับ จะเป็นร่างกาย เอาเลือด จะเอาพลัง เอา เอ ที เค จะเอาเป็นว่องไว เอา cri หรือว่าจะเอาอย่างอื่นอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ ความเร็วโจมตีลด cooldown แล้วแต่เลย ส่วน สาม อันนะครับที่มันจะสามารถสุ่มออฟหลักได้นะครับ ถ้าเกิดเอาแบบ ideal เลยนะที่ผมอยากจะได้นะครับ ก็คือเป็นออฟหลัก damage critical นะ แล้วก็ออฟรองเป็นอัตรา critical damage critical แล้วก็ว่องไวเอามาเสริมค่า cri เพิ่มนะครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นตัว status ธาตุแต่ไม่ไม่น่าจะเป็นไปได้ครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าค่า cri ตัวละครเราเท่าไหร่นะครับ ให้มันสักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยน่าจะกำลังสวยแล้ว เพราะว่าดูจากทรงแล้วมันน่าจะทำ cri ร้อยยากอยู่ แล้วก็อย่าลืม status ธาตุนะครับ cri cri damage เหมือนเดิมประมาณนี้นะครับสองอันสุดท้ายนะครับ อันนี้จะมี status ธาตุกับตัว damage skill กับ damage การโจมตีธรรมดา ผมไม่รู้ว่ามีอาชีพไหนที่เน้นการโจมตีธรรมดาหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าให้เลือกเนี่ย damage skill damage โจมตี damage ธาตุผมว่าเลือก damage ธาตุได้จะโอเคกว่านะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมคำนวณให้ดูแล้วก็หนึ่ง damage ธาตุมันให้ ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับโดยประมาณ ถ้าเกิดว่าเวล ยี่สิบ เนี่ย สิบ หน่วยมันก็จะได้ damage final มา สี่ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดว่า damage skill เวลยี่สิบ มันได้แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำอันนี้น่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็ออฟลองเหมือนเดิมคีคี damage damage ธาตุอะไรพวกนี้นะครับ แต่ในการทำวงจรเนี่ยความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้สวยหรูขนาดนั้น เพราะว่ามัน อาร์ เอ็น จี จะจัดๆนะครับ ถ้าสมมติได้ damage skill มาแบบนี้ แต่ว่ามีออฟลองตีบวก status ธาตุด้วยสูงๆหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้งานไปก่อนก็ได้ แล้วค่อยหาที่มันสวยๆกว่านี้มาเปลี่ยนทีหลังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเพิ่ม damage แล้วก็การทำธาตุของเกมนี้นะครับ จริงๆมันก็เป็นหลักการของ เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วๆไปปกตินั่นแหละ ก็คือเราเน้น stat ที่มัน balance ดีกว่านะครับ ถึงแม้ว่าเราจะทำธาตุไปเยอะมากๆจริงๆ แต่ว่าค่าอันอื่นที่เป็นตัวตั้งต้นของเราเนี่ยเราต้องลดอันนึงไปใส่อีกอันนึงเพิ่มอย่างเงี้ยแล้วดันค่าหนึ่งสูงๆเนี่ยมันจะไม่ได้แรงเท่ากับคนที่เขาทำ balance balance มานะครับ damage ธาตุเนี่ยเราไม่เคยมีเนาะแล้วเรามาใส่เพิ่มเนี่ยมันก็จะต้องแรงกว่าคนที่แบบไม่มีธาตุแล้วก็ไปนั่งทำคีคี damage เอ ที เค เพิ่มทั้งที่มันมีอยู่แล้วตั้งแต่แรกประมาณนี้นะครับคอนเซ็ปต์มันสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้ แต่ถ้าเห็นมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณพี่ตลอดการด้วยคุณแบ็คช็อตและคุณธนพัฒน์นะครับโอเคขอบคุณสำหรับรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย